ตามที่สัญญาไว้ก็คือวันนี้เราจะรีวิวกล่องคาบู 9 กราฟนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นของแบรนด์ SKS นะครับ ก็ไอ้ขั้วนี้เราจะเสียบกับตัวเปลี่ยนโหมดกับสายจูนก็ได้อย่างนี้นะครับ มันเฟี้ยวตรงนี้มันตัดรอบได้ผมจะเอารอบลงมาให้ตัดแบบต่ำๆตัด 9,000 ถ้วน เบิ้ลเลย มีรอบโชว์ real time ตัด 9,000 จริงเปล่า สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro สำหรับรถเกียร์ก็จะมีเบอร์ 10W 40 นะครับ แล้วก็ 20W 50 รถเกียร์ รถสายพานมี Synthetic 100 รถที่มีชาร์ป Forza X Max ก็จะเป็นเบอร์ 30 นะครับ แล้วก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์เบอร์ 40 ใช้ดีจึงบอกต่อนะน้องๆโตแซ่ด้วยครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนครับ วันนี้อยู่ครับผมช่างกร 168 Shop เหมือนเดิม ตามที่สัญญาไว้ก็คือวันนี้เราจะรีวิวกล่องคาบู 9 กราฟนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นของแบรนด์ SKS นะครับ ก็จริงๆมันก็เป็นกล่องโซนิกนั่นเองนะครับ เป็นกล่องโซนิกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างก่อนนะอันดับแรกนะครับ แล้วก็มันดียังไงเสียยังไง เดี๋ยวผมแกะเอาของใหม่เลยเนี่ย ไปเยี่ยงนะครับ ก็คือข้างในก็จะมีตัวกล่องครับ เป็นกล่องโซนิกนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี เป็นสายจูนนะครับ สายจูนมีสายจูนมาให้ด้วยนะ นี่ครับสายจูนนะครับ สายจูนให้ทุกใบ แล้วก็ตัวเปลี่ยนกราฟเนี่ยตัวเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนกราฟนะครับ แล้วก็แผ่นโปรแกรมลงง่ายๆ ติดตั้งง่ายๆครับ ติดตั้งเหมือนโปรแกรมทั่วไปนะครับ ใครไม่เป็นก็ทักมาถามได้นะครับ อันนี้มันลงไปแล้วคือมันลงซ้ำไม่ได้ ก็ไม่มีอะไรใส่ซีดีเข้าไปกดเน็กเน็กเน็กลงโปรแกรมง่ายๆนะครับ เนี่ยแต่คันนี้ติดตั้งแล้ว พอติดตั้งแล้วเราก็นี่เราก็เสียบสายจูนเรียบร้อยเรามาดูนะนี่ครับเราเสียบแล้ว อันนี้คือเราใส่มาแล้วนะครับ เป็นใบหนึ่งแต่ว่าตัวเปลี่ยนโหมดไม่รู้มันเอาไปไหนผมก็เลยเอาใบใหม่มานี่นะครับ ก็ไอ้ขั้วนี้เราจะเสียบกับตัวเปลี่ยนโหมดกับสายจูนก็ได้อย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยเนื่องจากมันเป็นกล่องโซนิกนะครับ เราก็แปลงเหมือนกล่องโซนิกเลยนะครับ เหมือนแปลงเหมือนกล่องโซนิกอย่างเวฟ S มันต้องเป็นแถบยาวคือแถบยาว 38 ก็คือเวฟ S นั่นเองนะครับเวฟ S ก็ต้องสลับสายไฟ สลับปลั๊กกล่องนั่นเอง สลับปลั๊กกล่องเป็นโซนิกแต่ถ้าเป็นเวฟ R ไม่ต้องสลับปลั๊กกล่อง แต่ว่าต่อแถบให้ยาว 38 ให้แถบยาวเท่าเวฟ S นั่นเอง ก็คือแปลงกล่องโซนิกง่ายๆเหอะแต่ทีเนี้ยไม่ต้องซีเรียสเรื่อง puncher ว่าจะต้องกลับ puncher ไม่ต้องถาม เพราะในกล่องใบนี้สามารถกลับในโปรแกรมได้เลย กลับยังไงเดี๋ยวเรามาดู นี่เราเปิดขึ้นมาฟังก์ชันมัน ฟังก์ชันแรกประโยชน์หนึ่งแรกประโยชน์หนึ่งเลย ไม่ต้องกลับ puncher เรากลับในโปรแกรม แล้วผมเปิดโปรแกรมจูนขึ้นมานะครับปุ้งนะครับ เปิดขึ้นมานะ เปิดหน้าตาอย่างนี้นะเราจะสอนจูนไปด้วยในตัวเลยนะ ก็ข้างบนนะ connect กดปุ๊บเปิดกุญแจเลยนะครับ on ขึ้นสีเขียวใช่ไหมแล้วก็มากด read ผมก็จะไปเรื่อยๆนะ ก็ถ้าฟังไม่ทันก็ย้อน replay เอานะครับ กด read ครับ ก็จะอ่านกราฟขึ้นมาในกล่องขึ้นมาทั้งหมดนะครับ9กราฟ มันมีโชว์16 แต่เรามี 9 นะครับ นี่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็จะมีตัวเลขมาให้แล้วประมาณถึงกราฟที่8นะครับถึงกราฟที่8นะประมาณนั้นนะครับโอ้จริงๆใช้ไม่เยอะขนาดนั้นหรอกนะครับแล้วก็แต่ละกราฟเนี่ยสามารถเปลี่ยน real time ได้ด้วยนะนี่วิธีการเปลี่ยนกราฟนะครับนี่วิธีการจูนโคตรง่ายเลยจะลากนี่ก็ได้ นี่ หรือ จะกรอกในตัวเลขตัวสังเกตนะครับดูเลขที่ 9,500 โฟกัสให้หน่อย 9,500 ผมขยับข้างล่างเห็นไหม เพิ่มไหมตัวเลขก็เปลี่ยนหรือผมจะกรอกตรง 9,500 เป็น 40 เห็นไหมมันก็จะวิ่งตามโคตรง่าย อยากได้เท่าไหร่จูนเลยแต่เท่าที่ผมเล่นกล่องใบนี้นะครับถ้าเป็นแถบล้อแม่เหล็กเดิม FS จะใช้อยู่ประมาณนี้ครับองศาไฟ 17-18 องศาประมาณนี้เราอยากให้มันโหลดตรงไหนมันแก่ตรงไหนก็ยกขึ้นยกลงได้เลยอย่างเงี้ย24อย่างเงี้ยไหมก็ยกขึ้นจะว่าไปอยากให้โหลดเหลือ15อยากลองดูบางคันก็วิ่ง15ได้อย่างเงี้ยมันก็แต่งกราฟไปเลยง่ายๆไหมพิมพ์แก้ได้เลยตรงนี้นะครับตัวทางล่างนี่คือ pulse width ครับ pulse width เนี่ยไหมมีให้เลือกมันลดหัวฉีด ลดหัวฉีดเนี่ย pulse width ก็คือ ระยะเวลาในการจุดระเบิดอันนี้อธิบายไปด้วยระยะเวลาในการจุดระเบิดหมายถึง รู้หรือเปล่าว่าการจุดระเบิดหัวเทียนหนึ่งทีอ่ะมันมีเวลาหมายถึงประกายไฟแป๊บอ่ะหนึ่งทีให้มันจุดกี่ millisec ก็คือตรงนี้แหละก็สามารถเพิ่มได้ลดได้เหมือนกันนะครับ สมมุติจูนผมอ่านข้อมูลเก่ากลับมาก่อนคันนี้มันวิ่งได้จูนเสร็จแล้วนะปั๊บสมมุติเราจูนเสร็จแล้วใช่ไหมให้เรากดไว้ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะส่งข้อมูลไปครับนะฮะ Wiring Data ปุ๊บเสร็จแล้ว นี่คือการจูนทีนี้เรามาดูเมื่อกี้ว่ากลับ puncher กลับตรงไหนให้มาดูตรงนี้ครับ นี่ negative trigger negative trigger ถ้าเราติ๊กแล้วมันสตาร์ทไม่ติดเราก็เอาเครื่องหมายถูกออก ปุ๊บ เราก็ส่งข้อมูลเข้าไปปุ๊บสตาร์ทดูใหม่ test คันนี้เลยนี่ผมติ๊กออกมันต้องสตาร์ทไม่ติดนะเพราะว่ามันสตาร์ทติดอยู่ตอนแรกนะครับ เนี่ยมันจะเร่งเหมือนรถ puncture ไม่ตรงคือติดแต่ว่าเร่งไม่ได้ติดยาก เนี่ยเห็นไหมติดยากทีนี้ผมดูผมจะเปลี่ยนนะผมจะเปลี่ยน คือธรรมดาเราต้องกลับ puncture เนี่ยเรามาติ๊กตรงนี้ อย่างคันนี้ก็ต้องกลับ puncture แต่ว่าผมติ๊กในโปรแกรมเราติ๊กถูกไปปุ๊บนะครับแล้วก็กด ส่งข้อมูล ปุ๊บติดตึ้ม เห็นไหมเร่งได้เลยเห็นเปล่า เห็นไหมง่ายไหมนี่คือประโยชน์หลักๆอันแรก2มันเฟี้ยวตรงนี้มันตัดรอบได้ มาดูเลยนี่เลยอยากตัดรอบเท่าใดตัดเลยตอนนี้ 15,000 แต่ผมจะทำคลิปผมจะเอารอบลงมาให้ตัดแบบต่ำๆตัด 9,000 ถ้วนผมก็แก้ข้อมูลเลยเป็น 9,000 แก้เสร็จส่งข้อมูล ปึ๊บ ปั้งเบิ้ลเลยมีรอบโชว์ real time ตัด 9,000 จริงเปล่า เห็นป่ะ ตรงนี้ด้วยนี่มีวัดรอบไปตรงนี้ เสียงไม้เขาอยู่ไหม นี่ อยากจะเท่าไหร่ตัดลองตัด 7,000 รอบ นี่เปลี่ยนเป็น 7,000 แล้ว กล้องหมุนช้านะเดี๋ยวคนตาลายเขียนเข้าไปดูตัด 7,000 โคตรเฟี้ยวอ่ะ เห็นป่ะใส่ 1,500 กลับก่อน เดี๋ยวเรามาปั่นดูว่ามันปั่นได้จริงแล้วผมจะลองเปลี่ยนตัวเลขนะครับเนี่ยครับก็คือง่ายๆผมจะเปลี่ยนกราฟเลยตอนนี้กราฟหนึ่งเนี่ยไฟท้ายอยู่ประมาณ18 17กราฟ2ไฟท้าย20 19 2กราฟนี้ปั่น dyno ต้องต่างกัน เดี๋ยวลองปั่นดู เอาแรกเราตั้งรอบ dyno ก่อน ไป กราฟอ่ะ มาทายตอนกราฟแรงขึ้นนะ พอมากหลังอีก อันนี้เดี๋ยวปั่นซ้ำอีกทีนึง ทีนี้เราจะจูนแล้ว เราเปลี่ยนกราฟเลยดีกว่าเอาไฟที่มันต่างเยอะๆนี่ไฟต่างเยอะเลย15-16 องศาเดี๋ยวเรามาดูกราฟต่อ กราฟต้องเปลี่ยน แล้วก็กราฟนี้ตัด 1,800 กราฟก็ต้องยืดออกมา เห็นป่ะไฟอ่อนเราไม่ตกทีนี้เราลองไฟแก่ เราจูนกราฟที่ 6ไปแล้วกัน ผมใส่ไฟแก่เลยนะ นี่เลยนะผมใส่23นะ รอบตัดหมื่นเดียว10,200พอ ส่งข้อมูล เนี่ยกราฟต้องต่างแน่นอน ไปดูกราฟ เห็นไหมแรงม้าตกไฟมันแก่เกินไปนะไฟมันแก่เกินไปนะ น่าใช้ประมาณแถว18นี่แหละนะครับ จะเฉลี่ยนะจะเฉลี่ยค่าได้นะกดตัว I นะเฉลี่ยค่าสมมติงี้นะ18มาหา16กด1ตัว I ปุ๊บมันจะเฉลี่ยค่าให้แล้วก็ส่งข้อมูลเข้ามาเหมือนเดิมนะครับใช้งานง่ายเดี๋ยวเรามาลองใส่รีโมทเปลี่ยนกลางอากาศดู ผมต่อสายจูนก่อนเอาพัดลมมาเป่านะช่างยิน นี่นะเราจะใส่เปลี่ยนโหมดกันเลย นี่นะโยมเราอยู่โหมด6กันไหมเมื่อกี้ เราเปลี่ยน ผมตั้งไว้โหมด9ให้รถดับโหมด9คือเรากลับ puncher ไว้ลองดูนะรถจะดับเลยนะผมกอเร่งไว้นะ อ๋อ9ว่ามีถึง8มีถึง8นะบอกผิดนะ8ครับโอ้ลืมไปนะ เรามาดูโหมด1นะ เอามันก็ไม่มีเก้าอ่ะ มันมีเก้าเหรอ เฮ้ยต้องมีเก้าดิ นี่นะเดี๋ยวดูตอนผมกดเลยนะ ผมจะขี่อยู่แล้วกดเลยนะ เห็นเปล่าโคตรเท่อะเพราะว่ากราฟของเมื่อกี้เราตัดรอบไว้ป่ะ โคตรเฟี้ยว ดูไปเท่านี้ก่อน นี่ เราสรุปอีกทีเห็นไหมข้อดีของมันคืออะไรถ้าเราตัดรอบได้เราก็ไล่สปริงวาล์วง่ายคือเราไม่จำถ้าเราไล่กล่อง R เดิมๆอ่ะสปริงรอบมันตัดลึกสปริงวาล์วแม่งก็ร้องก่อนเราก็ไปตึงสปริงวาล์วตึงสปริงวาล์วรถแม่งก็ท้ายไม่เดิน ไล่กล่อง S มันก็รอบก็ตัดไวไปนะสเตอร์ก็ต้องเล็กจิ๋วเลยขึ้นไม่ทันชาวบ้านเขาแต่ดูนี่เห็นเปล่ากราฟท้ายแรงๆเลยเห็นไหมใส่ไปแล้วนะครับเนี่ยถามชักชินเลยไปขี่แรงกว่ากล่องเดิมเพราะเรามันจูนได้ไงเนี่ยเราก็จูนโมเดลเราปั่นกล่องเดิมก่อนเลยปั้งแล้วเราก็ใส่กล่องใช่ไหมเราก็ใส่กล่องแล้วก็จูนหาให้กราฟแรงโน่ dyno มันค่อม แล้วก็ตัดรอบไล่สปริงวาล์วให้อ่อนให้นิ่มตัดรอบทิ้ง โคตรจ้าบจังครับสิบอกให้ก็กล่องใบหนึ่งก็ประมาณ 2,800 บาทไม่รวมค่า dyno นะครับติดตั้งง่ายๆที่บอกติดตั้งง่ายมีสายจูนมีสายเปลี่ยน map ไปติดลงที่คอมจูนง่ายๆดูในวิดีโอนี้เมื่อกี้ทำง่ายๆเลยก็หวังว่าจะเป็นคำตอบสำหรับสายคาบูไม่ว่ารถจะรถคลาสสิกรถซิ่งรถหมอบรถวิบากรถ cycle ใส่แล้วไม่แรง ด่าเจ้าของแบรนด์เลย <laughs> โอเคนะครับฝากไว้ซ้ำนี่จังครับกับรถคาบู89ครับ ซ้ำนี่ละไป
ก168เว้ยก168เว้ยก168เว้ย